นี่อะไรอ่ะนี่เหรอ
แล้วโบกาตอไปไหนวะ
นี่เก็บยัง ไม่เก็บแล้วนี่หว่า
อ๋อโอเคมีลูกน้องแล้วไป
มา
เดี๋ยว ใส่หน้ากากกันแก๊สแป๊บ
Little tight around the muscles.
เดี๋ยวขอลองอาวุธใหม่ดิ มันเป็นยาฆ่ามด เอ้ย ทางนั้นก็วิ่งได้นี่หว่า ตรงนี้ได้มา มา มาแล้วลูกมา
โอเค
มีอะไรเอ่ย
ดีอยู่
โอ้ไม่ได้
ของสาม
เอาลูกอม ลูกอมเปรี้ยว
ขาดของสาม
โอ้ และ นึกว่าจะมีที่ระเบิดหน่อย
หนูยังสำรวจยังไม่หมดเลย
อย่านะ อัดกันเป็นปลากระป๋องเลยนะ โอ้โหเสียงนี้ เสียงข้างในนี่แบบ ไม่ดีเท่าไหร่ เสียงข้างในเนี่ย ทางออกหยอกไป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  กลับกลับ
กลับ
กลับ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 
กลับเลยโอ้
มันมีอีกหลาย
กลับกลับ
โห
ทางเลยนะ
พี่เบิ้มแกอยู่ตรงนั้นน่ะ แกบอกว่าแบบ รอดักพวกเด็กดื้อกัน ลงไปเลย เดี๋ยวนะ ใคร โซ่ แค่มาเอาไข่เฉยนะ อ๋อรังไข่ มีหินปะเดี๋ยวเราดูก่อน มีหินที่ต้องระเบิดไหม ไม่มีนะ ไปกลับ
โอ้โห ตามมามันตามมา
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้
ตามมา เอามาลงโลกตัวนี้เอามาลงโลกตัวนี้มา
ไป
เตรียมเลยเตรียมเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ ติดที่กูว่าละ
He's getting roughed up.
เอามัน spark มันเลย spark มันเลย
Buggy boy.
spark มัน spark มัน เอาดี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 ไปยังไวอ่ะบอกเลย ไปยังไวอ่ะ
But wrap things up.
เตี้ย
You good?
โคตรแรง
แรงจัง
เก็บเลยเก็บเลยของดีโอเค
โคตรแรง
We good.
แรงจัด
Roadster of the bug world.
อาวุธตา โอเคฝั่งตรงข้ามเลยไปเลย โอ้โห จะเอาไหมล่ะ จะเอาไหมล่ะ
มันต้องเอาอ่ะ
ต้องเอาใช่ไหม
เดี๋ยวเราเปลี่ยน perk ก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
Gotta hydrate to dominate.
3 2 1โต๊ะ
มันสอดยังไงวะ
เฮ้ยติดติดติด
โอ้
ติดแรง
ไปไวไปไวไปไว เฮ้ยยังไม่เหรอ อ่า
ลากสองลากสอง เนี่ย
โอเค
อุ้ย
ตอนนี้ลึกลึกแล้ว
หินหินหิน
อ๋อ
ไป
อันนี้เห็นเอาไว้อัพของ เฮ้ย ขึ้นยากจังวะ โอเคได้ได้ได้ ร้อยเดียว
Science you can touch.
ไปไปไป
Oh, yeah, the good stuff.
แป๊บ ไปเก็บไป ก่อน
See you, little fella.
โอเค แมลงสาบมันตามทำไมอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ อันนี้ไม่เอาเหรอ
โหนี่ตัวใหญ่มีอีกเนี่ย
อื้อหือ
เอาเลยใส่มันใส่มัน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 
เฮ้ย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  เฮ้ยนี่มันควีนนี่หว่าไอ้อ้วนควีน
เออ วีนเหรอ อ๋อแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวปกตินะมันควีนเออ
ว้า เอ้ยโดนควีนเลยจริงด้วย
สุดท้ายแล้ว
แม่มัน มันมีควีนมันมีคิงแล้วต้องมีควีน อืม เออ
เดี๋ยวขอปั๊มเลือดแป๊บนึง
ซัดมันซัดมัน
ทำไม ทำไมอยู่ก่อนอยู่ก่อน
เฮ้ย
โอ้
เก็บก่อน
เฮ้ยสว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 ย
Hold on, Bug. I'll be right there.
เดี๋ยวขอ
ควีนเหรอควีนเหรอ
กินเลือดแป๊บนึง
อยากเห็นร่างสองว่ะร่างแบบร่างสองมันจะข้างขนาดไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ เออ เด่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
My cells
น้ำก่อน
Ain't no I drop like an idiot.
นี่นี่ รอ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  ยังไม่แค่นี้แน่นอน
Force of nature.
กินน้ำแป๊บ
Can bottle that up and make a killing. This bug ain't feeling all right.
เฮ้ย โอ้กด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Get hot, or did I just end up a
สวย โบกระโตกใครวะ
May you live another day.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยมดเขาหน่อย อะไรละ
ตาย
Rest up, little buggy.
เรียบร้อย เก็บยังควีนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว้
โอ ที่แท้แม่งอยู่ดื่มนี้นี่เอง
We good? Oh,
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะข้างในเนี่ยขอได้ไหมอ่ะ
we good.
ข้างในอ่ะ
It looks
ไปดูกันเลยเสือป๋า มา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 ถึงบ้านยัง สวยได้อะไรได้อะไร
ด่วน
ซื้อซื้อเอ้ยซื้อบูปินเลย บูปินมีอะไรบ้าง บูปินมีอะไรบ้าง
ที่ทำบ้าน
โอ้โห
จ้า
อีกแล้ว
แปลว่าชัดเจน <laughs> แปลว่าชัดเจนครับ ชัดเจนเรียบร้อยเจอกันที่นู่นเลย
ไหนลอง คุยกันหน่อยสิ
Have you hacked another one? How's the progress? It's gotta work.
โอ้แต่ที่ทำบ้านสวย สวยจริง
ไหนอะ
มัน
เหลือแต้มอะไร
เป็นไม้อะ
เหลือแต้ม 7,200อ่ะ
7,000
ก็แล้วแต่พิจารณาเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยแลก เพราะว่ายังไม่ได้ทำ
โอ้โห เออว่ะ โอ้โหบูปินนี้ หลายหลายอย่าง มีกระโปงน้ำด้วย
ลองกัน
ไป วิจัยก็ไม่มีแล้วล่ะ สามอย่าง
ไม่มีที่ฟักไข่แมงมุมเหรอ
ใช่ไม่ใหม่ น่าจะอันนั้นแหละ อันนั้นแหละ
อืม
อันนั้นแหละ
อืม
น่าจะอันนั้นแหละ
My circadian rhythm is telling me it's time for bed.
มันบอกว่า ถ้าคุณอยากคู่ควรคุณต้องมาฆ่าผมไม่ได้ก่อนมันว่าอย่างเงี้ย
โอ้โห
อือหือ
เที่ยง
อืม
Sustenance is sustenance,
ระเบิดนี่เดี๋ยว
as they say.
ต้องแบบใส่เลยไหม เอาดีกว่า เอาดิเปิดดิเปิดดิ
เลือด15จะไหวเปล่าวะ
มา
Hello again. In the yard, you were warriors. That's who I want to see.
ก็มาดิ รอนานแล้ว
Your true selves.
อยู่ใคร อยู่ตาอยู่ปะตา
You might have potential.
เอ้ยอยู่กับผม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 
เดี๋ยวขอฮิวแป๊บนึง
เอ้ยเอ้ย เลือดเดินไปอยู่อยู่กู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 
เฮ้ยทำไมหายวะ
อยู่กูอยู่กู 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 อยู่กู อยู่กูอยู่อยู่เออเออเออ เฮ้ยเอ็มมันนิ้วนิ้ว เอ้ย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 
เฮ้ย พื้นระวัง วิชาสอง
โอเค
พื้นถอย
เอ้ยเอ้ยอืมอืมอืมอันนึงอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่กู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  อยู่กู เออเออมึนไปมึนไปมึนไป
เดี๋ยวนะรี stamina แป๊บนึง
เออเออเออ
พื้น เดี๋ยว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
รออยู่
มาคนหนึ่งมาคนหนึ่งโอเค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  ผมอยู่ผมอยู่
เดี๋ยวเป็นหน่วยพยาบาลให้เอง
โอเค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  มามามา มา จุ๊บเอ้ยเอ้ยเอาทำไมแม่งเป็นหมัดเลยโอเคเฮ้ยเด็บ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 โอเค
อื้อหือ
โอเค
โอเค
โอ้เรียบร้อยเลย
โอเคโอเคโอเคทีแล้ว
อยู่เขาอยู่เขาอยู่เขา
โอเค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 
เมื่อกี้รีเลือดแล้วมันไม่เพิ่มให้เว้ย
อยู่อยู่อยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
มันเสียฟรี
Thanks, man.
โอเคโอเค โอ้
แป๊บนึงกำลังขอรีแป๊บนึง
เฮ้
ถอยแดบ
ย
I can see how you survived in the yard.
เฮ้ย เกือบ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 เอ้ยอยู่กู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 
กำลังไป
อยู่กูอยู่กูอยู่กู เฮ้ยแดบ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  โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ได้ไปได้โอ้โห
อือหือ
เรียบร้อยเลย
ทำนะทำนะ ตอนนี้มันไม่ได้ผสมเสียงไป อยู่สนใจกู
Allie, you'll be fine. You're fine.
อยู่สนใจกู
ได้อยู่ได้ ได้อยู่ได้อยู่อยู่สวย
ดับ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 เธอเธอเธอชุบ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 อยู่เขาอยู่เขา อยู่เขาอยู่เขาอยู่เขา
แล้วเดี๋ยวฮิวอยู่
ไอ้เหี้ย
มาเดี๋ยวกันเอง
ที่รักที่รักที่รัก
รออยู่รออยู่รออยู่
โอเค
Still in one piece. Incredible.
มา ชักอาวุธเอ้ย ลุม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  ลุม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 เฮ้ยไป ไหนอะ
Say hello to my big puppy dog.
ไปไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฟดหน่อย
อะไรอะ
ตัวอะไรอ่ะ
อะไรอะ
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
อืม
โอ้มันเหลี่ยมว่ะมันเหลี่ยมเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอกูปราบมาแล้วกูปราบมาแล้ว
ว่าติดพิษ
กูปราบมาแล้วเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กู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 
อือหือ
เฮ้ย ตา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 มมาตามมา ตามมา โอเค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 
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
นี่ โอเค
หิวเลยหิวเลย
ดึงไว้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 ก่อนดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน เลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง
โอ้โห
Don't leave me like this.
เลือดเหลือหนึ่ง
เออฮิว
เอ้ย ทำไงมา ที่รักไปชุบตาเลยเดี๋ยวแบบเขาจัดการเอง
I'll get you back for that one.
เอ้ยเหี้ย ติดพิษติดพิษ อย่า
เอาเสาบังอ่ะเสาบังได้
ไม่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 อยู่เขาอยู่เขา
เปลี่ยนละเปลี่ยนละเปลี่ยนละ
อ้าเอาเอาตาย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 เอาตายเอาตายดึงก่อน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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอเค
So,
cutscene
you're not totally weak. I won't go that easy on you again. You can have Burgle's head.
ผมขาวใครวะ
อุ้ยนี่ ไงได้
I got what I need.
เปิดแล้ว
แล้ว
I gotta go. Dr. Wendell Tully
เอ้ ย
is waiting for me.
หัวเพื่อนเก่า อ้าว
อืม
แปลว่าไม่จบแค่นี้ครับ รอ รอรอเกมเต็มแล้วงั้นนะ เนี่ยเอ้ย
เพื่อน
ขอเลยชีพนี้
เจอกันอีกครั้งนะเพื่อนนะ
ชีพนี้ขอเลยเฮ้ยมีเฮ้ยมีกุญแจอะไรวะ
เอาเก็บก่อน อือฮึ
ชิปอะไรอ่ะ
นี่ไงมันให้ไปหาไข่แล้วเนี่ย ไข่แมงมุมเหรอ
วูฟสไปเดอร์เช็ค
เราหาแล้ว
God, what was she doing with you?
แบ่งกันคนละอันสามอันพอดีเลย
Why did she need you?
อ่ะ
เก็บกระดาษมาแล้วหนึ่งอัน
สามอัน
We'll get you fixed up somehow.
เก็บกุญแจ
ไม่เลือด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 
กุญแจเก็บมาแล้ว
กุญแจเปิดได้ทุกห้องปะเนี่ย
อืม
ได้ดาบด้วย
อ้าวเรียบร้อยมาว่ะ
ใครได้ดาบอ่ะ
เดี๋ยว ไม่มีมีแต่เก็บกุญแจไป
ใครได้ดาบอ่ะ อ๋อไปครับเอาใช่ไหม อะไร
Oh my God, you're alive.
มีที่ขึ้นไปอีก
เออคุณยังมีชีวิตอยู่มีทีแม่สองเฟสเลย ไม่คุยต่อเหรอ
Oh my God, you're alive.
ฟังนี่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 เดี๋ยวเพิ่ง
โอ้โหไม่ใช่ละไม่ใช่ละลงก่อนลงก่อน
So, did you kill her?
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฮะทำอะไรนะ
นู่นลองกระดึบขึ้นไปดิไปแอบดูดิ
นะ
บนอะ
อะไร มันก็ไม่มีอะไรนะ
ไม่ไปในเรื่องต่อละ จะฟังไหมมีใครฟังไหม
So, did you
ฟังเลยฟังเลยฟังเลย
kill her?
Max Speed
Damn, or sorry for cursing. You are not a disappointment, Max. I am proud of you.
มี
มี
โอ้
อะไรแถวนี้
สัญญาอะไรสักอย่าง
Frankly,
ไหม
a huge problem.
ดูก่อน
I can
And you were able to retrieve your friend's head,
บอกแล้วมันต้อง ทีมเวิร์กมันต้องทีม
right?
เวิร์ก
I hope. <laughs>
He need help
เธอ
We have spare parts for Burgle somewhere in our park installations.
แล้ว
At least he's in good hands now.
สโลนนี่คือใคร
Or on a good desk. My desk. <laughs> Or one of my
สโลว์ก็
ก็
desks. I
มัน
นี่ไงไอ้
love a good desk.
นักข่าวน่ะไอ้นั่นน่ะ
เออ
แต่ไอหลังหน้ากากมันเป็นผมขาวนะ
Sorry, I'm getting distracted.
คนผมขาว
Yes, thank you so, so much for your help with our secretive attacker.
มันไม่เชิงนักข่าวมันเหมือนเป็น
Can you help my truck down พูดผิด take down บัก
It might take a while, but there is good news. There is plenty to do in the park.
แต่นะ
I could use your help with a few more things.
แนะนำคุณได้ในการช่วยเหลือคุณได้
You still need to find a way to derail that annoying invader's attacks. As long as remote-controlled insects roam the park, no one is safe.
The park
But for now, I think you deserve a well-earned break. <laughs> I'll unlock the door to my office balcony. You will get a wonderful view from up there.
อันนี้สาวกูด
Don't miss it.
โอเคจบ เฮ้ย เอ้าจบไปเห รอ
End of Story
<laughs>
เราพัฒนาอย่างเดียว
โอเค โอเค
ไปเราไปฟักไข่มุมมาเล่นกัน
นี่เราก็ ฟาร์มไปเรื่อย
รอเกมเต็มแล้วก็มาเล่นใหม่
ๆจัดไป <coughs> แล้วมันยังไม่ตายนี่หว่า
ยัง
มันหนีไป
Sweet, sweet sun.
ทีรักไปไหนอ่ะมานี่มานี่
ไปเก็บนี่ไง
ประตูนี่ อ๋อ เอาเราวิ่งกลับไม่ได้เหรอ
ไม่มันร่วง
อ้าว
อืม ออกมาแล้วมาออกตรงตาพอดีเลย ตรงตานี่พอดี ไหนดูดิ
Light 'em up.
<coughs> บอกให้ไปไหนต่อวะเนี่ย ไม่มีใช่ไหม
กดตัววายขึ้นมา
ไม่มีใช่ไหม
quest ก็หมดแล้วนะ
เจอกันที่บ้านเลย จูฮู
ถ่ายรูปอ้าวไปแล้ว
เอา
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
อ้า โอ
ถึกมือเลย้
ขึ้นมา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 
พูดเร็ว อ่ะ
<laughs> ขึ้นมาเลย
มึงเรียกกูขึ้นทางไหนโอเคเดี๋ยว
ขึ้นทางเดิมไหม
รอเลยนะ รอเลยนะ photo mode รอเลยนะ
photo mode
รอ
รออ้วนมาก่อน
มันก็ค้างหมดแล้วแหละ
เนี่ย
ใช่ มันต้องยืนแล้วก็ถ่ายเลย